สำหรับการจัดงานหาดใหญ่เข้มแข็งสู้ภัยน้ำท่วมครั้งที่หกในวันนี้นะครับก็จะเป็นการ เชิญหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมนะครับก็มา เสวนากันในเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะรับ หน้าฝนที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาและอำเภอหาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะเตรียมว่าถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วหน่วยงานแต่ละหน่วยงานได้เตรียมความพร้อมในการรับรับภัยน้ำท่วมนี้อย่างไรนะครับ ขณะเดียวกันทางมอเราก็ได้มีไอเดียที่เราจะขยายโมเดลที่เราทำไว้เนี่ยไปสู่ลุ่มน้ำอื่นๆด้วยซึ่งเราเรียกว่า สงขลาโมเดลนะครับเพราะว่าในสงขลานี่ไม่ใช่มีแต่ลุ่มน้ำคลองอุตภเปาอย่างเดียวก็จะมีลุ่มน้ำอื่นๆเช่นเช่นลุ่มน้ำเทพาอะไรพวกนี้นะครับเราก็พยายามจะใช้โมเดลเดียวกันเนี่ยก็คือการที่เชิญหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบในพื้นที่รวมทั้งประชาสังคมเนี่ยมาเสวนาร่วมกันและก็หาแนวทางในการแก้ปัญหานะครับซึ่งการที่เราให้ทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมกันนี้ก็ทำให้ทุกหน่วยงานนี้มีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ โครงการแล้วก็เป็นเจ้าของ โปรเจกต์ที่จะร่วมกันแก้ไขในเรื่องของของการที่จะสู้ภัยน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่แล้วก็มีประเด็นอะไรก็จะช่วยกันแต่ละฝ่ายก็ มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็ก็ไปดูแลในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบและทำให้ดีที่สุดแล้วเราก็มาคุยกันตรงไหนที่ยังขาดตกบกพร่องก็ก็ช่วยกันเสริมนะครับเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนที่ว่ามันยังขาดอยู่ก็ก็ช่วยกันเสริมไปนะครับ
สถานการณ์น้ำในจังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะลุ่มน้ำที่สำคัญก็คือลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภานะครับกรมชลประทานเราเนี่ยเรามีอ่างเก็บน้ำอยู่สามแห่งนะครับก็คืออ่างสะเดา อ่างจำไหลและก็อ่างคลองหลานะครับสามอ่างนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีความจุของน้ำนะครับเต็มที่เลยก็คือแปดสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแต่สถานการณ์น้ำในวันนี้เรามีน้ำอยู่ในอ่างประมาณยี่สิบสามล้านเศษนะครับหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างนะครับฉะนั้นเราได้ทำการพร่องน้ำเตรียมรับสถานการณ์น้ำที่จะตกมาในช่วงฤดูฝนของพื้นที่ภาคใต้เรานะครับ พื้นที่จุดเสี่ยงนะครับก็คงไม่พ้นที่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นจุดหลักและก็เป็นจุดเขตเศรษฐกิจสำคัญของพื้นที่ภาคใต้เรานะครับเราได้มีการพร่องน้ำ นะครับหน้าบริเวณประตูระบายน้ำของเรานะครับในช่วงวันที่สี่ ห้า หกเนี่ยมีฝนตกในพื้นที่ค่อนข้างมากนะครับเราได้ทำการพร่องน้ำโดยการเปิดประตูระบายน้ำนะฮะที่บริเวณหน้าควนกับคลองอุตภเปานะครับเพื่อระบายน้ำเนี่ยที่เก็บกักน้ำบริเวณหน้าด้านหน้าเนี่ยนะครับระบายลงด้านท้ายนะครับเพื่อรองรับน้ำที่จะมาในอนาคตนะครับ การขยายนะครับเราจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพของคลองรอหนึ่งนะครับจากที่ ได้ดำเนินการก่อสร้างไว้นะครับเราปัจจุบันเนี่ยคลองรอหนึ่งเนี่ยรับน้ำได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ กรมชลประทานเนี่ยได้ทำการ ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพของคลองรอหนึ่งนะครับโดยจะขยายคลองรอหนึ่ง นะครับให้สามารถรับน้ำได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือประมาณ สองจุดห้า เท่าของความจุลำน้ำเดิมนะครับโดยดำเนินการ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีแรกนะครับกรมชลประทานได้เปิดโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในปีงบประมาณ สองห้า ห้าแปด เนี่ยกรมชลประทานเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณมานะครับทำในระยะที่หนึ่งนะครับสัญญาที่หนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับส่วนในปีนี้ได้เงินมาแล้วประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านเพื่อจะดำเนินการปรับปรุงขยายคลองรอหนึ่งครับผม ส่วนรายละเอียดที่จะดำเนินการนะครับก็ได้ประสานงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโครงการก่อสร้าง สิบเอ็ด นะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยในสัญญาที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพโดยการขุดขยายคลองช่วงท้ายนะครับจาก ที่บริเวณท่าช้างลงไปด้านท้ายนะครับจนถึงคลองบางหยีนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นการก่อสร้าง ประตูระบายน้ำด้านท้ายนะครับเดิมเนี่ยเรามีหกบานนะครับเราก็จะขยายอีกแปด แปดช่องนะครับก็รวมแล้วทั้งหมดก็สิบสอง สิบสี่ช่องนะครับเพื่อให้ระบายน้ำ หนึ่งพันสองร้อย ได้นะครับส่วนที่สามก็จะเป็นการ ก่อสร้างสถานีสูบน้ำนะครับด้านท้ายนะครับเพื่อช่วยในการระบายน้ำนะครับคิดว่าอยู่ในช่วงการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอยู่นะครับก็คิดว่าถ้าดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเสร็จก็คิดว่าน่าจะได้เริ่มดำเนินการได้เลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผม
ในส่วนของการเตรียมความพร้อมรับอุทกภัย ที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับในส่วนของภาพรวมของจังหวัดสงขลานะครับ ก็มีการเตรียมความพร้อมก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยและหลังและหลังเกิดภัยก่อนเกิดภัยครับก็อยากเรียนว่าในส่วนของจังหวัดสงขลาซึ่ง ณปัจจุบันนะครับทางจังหวัดสงขลาได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มขึ้น ซึ่ง ในส่วนนี้ครับในส่วนของจังหวัดสงขลานี่ครับเราจะมีการประชุมเตรียมความพร้อม กันในวันที่วันที่เก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาซึ่งในวันนั้นก็จะเชิญทั้งหน่วยงาน ภาครัฐเอกชนและก็ผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะมาชี้แจงทำความเข้าใจว่าเราควรจะมีการเตรียมความพร้อมกันยังไงหากเกิดสถานการณ์อุทกภัยขึ้นอันนี้ก็เป็นในส่วนของจังหวัดสงขลานะครับ ในส่วนของการวางระบบเตือนภัย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ใน ในส่วนนี้ก็อยากเรียนว่าการวางระบบเตือนภัยเนี่ยเราจะ มีการจัดทำเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือการแจ้งเตือนภัยโดยใช้เครือข่ายอาสาสมัครที่อยู่ในพื้นที่และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการแจ้งเตือนภัยโดยใช้ระบบเทคโนโลยี ซึ่ง ในส่วนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแจ้งเตือนภัยโดยใช้เครือข่ายตอนนี้ เรา ได้ ทำในภาพรวมของลุ่มน้ำในจังหวัดสงขลาทั้งสามลุ่มน้ำก็คือลุ่มน้ำคลองอุตภเปา ลุ่มน้ำคลองภูมิและก็ลุ่มน้ำคลองนาทวีซึ่งตอนนี้เครือข่ายต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ครับเราได้ก็ได้มีการ เตรียมความพร้อมไว้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติหากเกิดทางการขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าเครือข่ายเหล่านี้ที่เราได้จัดตั้งขึ้นเนี่ยครับสามารถที่จะแจ้งเตือนภัย เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งสามลุ่มน้ำในจังหวัดสงขลา ในส่วนของการแจ้งเตือนภัยโดยใช้ใช้ระบบเทคโนโลยีนี่ครับก็ ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี่ครับเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำซึ่งคาดว่านะครับคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแจ้งเตือนภัยทางระบบเทคโนโลยีครับเราจะมี ศูนย์ประมวลผลกลางซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาเนี่ย จะมีข้อมูล เรียลไทม์ก็คือข้อมูลปริมาณน้ำฝนน้ำท่าเนี่ยคือเวลาจริง เวลาณเท่าไหร่ข้อมูลปริมาณน้ำก็อยู่ก็เป็นจริงตามณเวลานั้นซึ่ง ส่วนนี้นอกจากว่าเราจะมีศูนย์ประมวลผลกลางแล้วครับเราก็จะมีการแจ้งในระบบเว็บไซต์ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการการจัดทำอยู่ก็คิดว่าในส่วนของเครือข่ายตอนนี้ก็หากสถานการณ์ อุทกภัยเกิดขึ้นมานะครับเครือข่ายที่อยู่ในครอบคลุมทั้งทั้งสามลุ่มน้ำซึ่งมีประมาณพันกว่าคนนี้ครับสามารถที่จะเป็น หน่วยหนึ่งที่จะคอยแจ้งเตือน ให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อเตรียมเตรียมความพร้อมครับ
ผมขออนุญาตเล่าเล่าเป็นสองส่วนอย่างนี้นะครับก็คือเรื่องของน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่เนี่ย ทุกคนคงทราบนะครับว่าว่าเราเกิดน้ำท่วมใหญ่เนี่ยประมาณสิบปีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ การร่วมมือของหลายๆภาคส่วนนะครับของเมืองหาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมเนี่ยครับได้ได้ได้มีระบบเตือนภัยที่คิดว่าน่าเชื่อถือพอสมควรแล้วนะครับใน หลังจากปีห้าสามที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ยเราพัฒนาระบบเตือนภัยนะครับจนสามารถเตือนภัยได้ล่วงหน้านะครับในในการเกิดน้ำท่วมปลายปีห้าสี่ปีช่วงปีใหม่ปีห้าห้านะครับเราเตือนภัยได้ล่วงหน้าประมาณเก้าชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะช่วงปีใหม่ปีห้าห้าน้ำท่วมเนี่ยนะครับเราเตือนภัยก่อนล่วงหน้าเก้าชั่วโมงเนี่ยชาวบ้านก็จะย้าย รถทันขนของขึ้นที่สูงทันนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในปีนี้ซึ่งเกิดจากการวิจัยและก็การร่วมมือของหลายๆภาคส่วนก็คือว่า เรามีโครงการที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานหลักนะครับรับมืออุทกภัยแบบบูรณาการนะครับ ประเด็นประเด็นปัญหาของมันก็คือว่าในในในอดีตเนี่ยนะครับโครงสร้างหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับประปาโรงพยาบาลสถานีตำรวจเหล่านี้ครับเมื่อเมื่อมีน้ำท่วมเนี่ยตัวเหล่าหน่วยงานเหล่านี้ก็ถูกน้ำท่วมด้วยนะครับสิ่งที่เราทำพัฒนาขึ้นมาก็คือว่า นะครับในอดีตเนี่ยหน่วยงานเหล่านี้ไม่มีคนไปช่วยเขาเขาช่วยตัวเองนะครับและบางทีน้ำกว่าจะปล่อยได้เนี่ยห้าวันเจ็ดวันกว่าจะมีน้ำขึ้นมาประชาชนในเมืองก็เดือดร้อนเพราะไม่มีน้ำล้างบ้านเหล่านี้เป็นต้นนะครับและไม่มีไฟฟ้าด้วยนะครับในในปีนี้เราได้ทำโครงการบูรณาการของหน่วยงานพวกนี้นะครับหน่วยงานโครงสร้างหลักก็คือว่าเอาหน่วยงานหลักของภาค รัฐบาลเนี่ยครับที่เป็นหน่วยงานหลักๆและมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะๆนะครับที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยเอามาช่วยหน่วยงานที่ถูกน้ำท่วมนะครับมีการจัดสรรทรัพยากรนะครับว่าการไฟฟ้าต้องการเครื่องปั่นไฟกี่เครื่องต้องการเครื่องสูบน้ำกี่เครื่องโรงพยาบาลหาดใหญ่ต้องการกี่เครื่องนะครับแล้วเราก็จะเอาของปภมาช่วยเอาของชลประทานมาช่วยนะครับเหล่านี้นะครับก็คิดว่าถ้า ปีนี้เนี่ยครับถ้าถ้ามีเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะครับหน่วยงานโครงสร้างหลักที่บริการประชาชนเหล่านี้ก็จะมีความพร้อมนะครับที่จะ รับมือน้ำท่วมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาให้บริการประชาชนนะครับหลังจากน้ำลดแล้วที่ได้ด้วยรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วประชาชนก็จะได้รับ การช่วยเหลือนะครับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้นะครับที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีอื่นๆที่ผ่านมา